ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับเมื่อนี้เพจเงินเทวดาพารวย ได้พาครอบครัว ไปเที่ยวสวนสัตว์อุบลราชธานีครับ พาหลานน้อยๆไปเที่ยวถืกใจหลายครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับเมื่อนี้ก็ได้โทรติดต่อพ่อบุญชูแล้วเรียบร้อยพ่อบุญชูให้ความเมตตา บอกมาคือเก่าครับ เด่นล่างเด็ดเด็ดครับตัวเดียวครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณา หวังว่าสิมีประโยชน์บ่มากก็น้อยครับ ช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่อง กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ครับ สวัสดีทุกท่านที่ให้เขามารับชมเมื่อนี้หวยพ่อบุญชูสิมีตัวใดแน่ไปฟังจากปากพ่อบุญชูเลยครับ
โอ้แม่นเบอร์พ่อบุญสู้บ่ครับ
แม่นจ้ะ
เพิ่นอยู่บ่เพิ่นยังมันพ่อบุญสู้เพิ่นอยู่บ่
อ่าอยู่อยู่แต่เพิ่นขับรถอยู่จ้ะ
อ๋อ
ฮัลโหล
สวัสดีครับพ่อไหนขับรถอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ครับครับผมสวัสดีครับ ครับครับรถมาเตรียมเพื่อเดี๋ยวไปอันเสียค่าไฟแล้วก็ว่าสิออกออกเมื่อบัด
ห่วยจอดรถอยู่บ่เดี๋ยวนี้หรือหรือขับอยู่
โอ้โอ้บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับครับอยู่บ่เป็นหยัง
เอา
บ่บ่บ่ได้แล่นเร็ว
อ๋อมันสิบ่อันตรายบ่พ่อ
บ่อันตรายหรอก
บ่ไอ้อันอันอันไสมื้อนี้สิลงกรุงเทพบ่
มื้ออื่นครับมื้ออื่น
อ๋อมื้ออื่นสิลงกรุงเทพไปเฮ็ดเฮ็ดละไปเลขเฮ็ดละไป
ครับครับเฮ็ดแล้วคือเก่า
ได้ได้ได้ตัวใดเฮาได้ตัวใดว่าเบิ่ง
ตัวล่างมันว่ามันเก่าสาม
ตัวล่างเก้าสาม
แม่นครับ
ตัววิ่งเลยพ่อตัววิ่ง
ตัววิ่งล่างวิ่งบนว่ามันวิ่งล่างกับเก่าแล้ว
วิ่งล่างเก้าแม่นบ่ตามสูตรแม่นบ่พ่อ
เก่า นี่
เออ
ล่างนี่เก่าสามแต่ว่าขั้นให้วิ่งก็ว่าวิ่งวิ่งวิ่งเก่าแล้วแต่ว่าพอบนพอได้วิ่งสักเทียแล้วครับมันทุนมันมันบ่บ่
เออมันก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิพิจารณาดอกตัวนั้นเพิ่นอยากวิ่งกับเรื่องของเพิ่นเพิ่นบ่อยากวิ่งกับเรื่องของเพิ่นนั่นนะเฮาให้เป็นแนวทางมันบ่มีผู้ใดดอกฮู้ฮู้ดอกพ่อเอ้ยว่าเลขมันสิออกตัวใดแม่นบ่ล่ะ
เนี่ย โอ้ครับ ครับเนี่ย ครับแม่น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 
ถ้าฮู้มันก็รวยกันหมดแล้ว
ครับแม่น
ตัวนี้ก็ถือว่ามันตัวนี้ก็ถือว่ามันเนี่ยเนี่ยเป็นงวดที่สองนี่ถือว่ามันมันมาดีแล้ววันซะ
ครับอืม
เออ
แต่ว่ามันมังหันมันโอ้ยมันมันก็จับไปคนละทีบเนาะพูนต้นต้นนึงอยู่อันทึ่งต้นนึงอยู่รุมเนาะ
อืม
เห็นบ่ล่ะอันว่าอันหาเก่านั่นเนาะ
แม่น
หาเก่าผัดฟ้าดันไปมาออกคู่คู่กันซะอันหกหาเนาะ
เออเพิ่นมาออกคู่กันลองซอง
เออ เออมาออกคู่กันลองสองมันก็บ่หลายตัว
นี่ที่ล่ะแต่ว่าเลขพ่อที่แต่ว่าเลขพ่อที่จับคู่มาบางหันนี่มันมาออกออมสินเด้ห้าแปดเจ้าอ่ะ
บ่
เออมันมาออกออมสินบ่แล้วห้าแปดนะมันมาออกออมสิน
ห้าแปดเก้า โอ้ โอ้บ่
เออแม่น คันแม่นอันนี้กับ แปด เก้าสองแปดเก้าสามเป็นสันได้เนาะ
ครับครับแม่นแม่น
อ๋อ อ๋อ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 ถ้ามันเป็น
มันสิมาลักษณะนี้
ถ้ามันเป็นมันเป็นลักษณะจังซี่
ครับครับ
อ๋อเลขวันนี้เลขออกวันอังคาร
ครับแม่น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เลขออกวันอังคาร
ครับ
แม่นเป็นจังได๋กับพิจารณา ครับครับครับ
ครับผมโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับครับครับ
ครับครับสวัสดีครับมันมันปังๆครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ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 โชคดีครับโชคดีครับ
ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับให้มาสรุปกันเลยครับเลขพ่อบุญชู ได้ยินได้ฟังจากปากของพ่อแล้วงวดที่แล้วครับ เด่นหกล่าง ฟัน หกศูนย์แต่เลขออกหกห้าครับเลขพ่อบุญชู งวดนี้เป็นงวดที่สองที่แอดมิน เลขพ่อบุญชูครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเลขวันนี้ตรงกับวันอังคารเด่นล่างเม็ดเดียวครับฟันเก้าตัวเดียวครับเก้าสามตัวเดียวเก้าสามตัวกันครับ ตัวกันของพ่อบุญสู้ด้วยครับเด้อตัวกันของพ่อบุญสู้ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่มาได้บนและล่างครับเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่มาได้บนและล่างแต่เก้าสามเม็ดเดียวนี่คือล่าง เอามาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องครับเลขพ่อบุญชู ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปงวดก่อนนี่สิได้ฮู้สิได้เห็นว่าพ่อบุญชูนี่ ถือว่าแม่นครับงวดนี้เป็นงวดที่สองสิมาอีกบ่ แอดมินกับบ่ฮู้คือกันครับ แต่กะ ไปจอแสวงหา มาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เอาไปพิจารณา ใส่ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง แต่ละอาจารย์ให้บ่คือกันครับสูตรไผสูตรมัน ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ครับกับขอบพระคุณที่พี่น้องเขามาเบิงได้กดไลค์กดแชร์ให้ แอดมิน กับขอบพระคุณได้หลายครับฝากในเด้อ เอฟ ซี ทั้งช่องครับช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพจเงินเทวดาพารวย ได้เจาะแสวงหามาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งได้พิจารณา เอาไปก่อนตัดสินใจทุกครั้งครับ เลขพ่อบุญสู้ครับย้ำอีกที่หนึ่งครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาตรงกับวันอังคารเหมือนเดิมครับตรงกับวันอังคาร เลขงวดก่อนนี่วันอังคาร เลขงวดก่อนนี่ มีเก้ามีหนึ่ง เลขวันอังคารงวดก่อนมีเก้ามีหนึ่งมีศูนย์มีห้ามีหก เอฟ ซี ก็ว่ามันสิอยู่แท้แน่นอน สองถึงสาม ตัวครับ เอฟ ซี ทั้งสองครับแต่ว่าเลขพ่อบุญชูครับเด่นล่างเม็ดเดียวครับ เด่นล่างเม็ดเดียวฟันเก้า ตัวเดียวครับเก้าสาม คือเน้นล่าง ตัวกันครับเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่มาได้บนและล่างอย่าลืมกลับไว้ในน้ำนำในเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทั้งช่องครับเพื่อมันปังๆในสูตรของเพิ่น ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน ช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับขอบพระคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาชม ที่กดไลค์กดแชร์ให้กับขอบพระคุณได้หลายครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นดังปรารถนา คุณพารักษา สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ